มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดจำนวนเงินทูตจีนมอบให้กับผู้อพยพเขมรหลังลงพื้นที่ชายแดนเอง 2 สิงหาคม 2568 ทูตจีนได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ถึงการเข้าเยี่ยมศูนย์ผู้อพยพเขมรพร้อมทั้งบริจาคเงินช่วยเหลือ โดยหวังเหวินปิน ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาเดินทางไปเยี่ยมชาวกัมพูชา ในศูนย์ผู้อพยพนะคะ โดยระบุใน Facebook Page บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศกัมพูชา จะให้ความช่วยเหลือจำนวน 100,000 ดอลลาร์ หรือว่าราว3,200,000 บาทแก่ประชาชนในพื้นที่ศูนย์ผู้พักพิงผู้ลี้ภัย ในจังหวัดอุดรมีชัย เพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมขออวยพรให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม สามารถกลับบ้านได้โดยเร็ว หลังจากโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวกัมพูชามาร่วมขอบคุณเป็นจำนวนมาก ถึงการบริจาคของทูตจีนในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ